กฎจักรวาลกับคำสอนของพุทธะตอนที่3จักรวาลเนี่ยมันมีเรื่องราวมันมีพลังงานอยู่มากมายที่เราให้เราเรียนรู้แต่เราไม่สามารถที่จะไปเรียนรู้ได้ทุกอย่างหรอกเพื่อนๆเราต้องเลือกที่จะเรียนรู้ ในสัจธรรมในบางสิ่งที่มันจะสามารถที่จะเอามาใช้ประโยชน์กับชีวิตเราได้ ถ้าเปรียบเทียบกับนักวิทยาศาสตร์พี่น้องตระกูลไรเนี่ยเขาเอาหลักการของ การบินในอากาศเนี่ยที่ทำให้เครื่องบินบินได้ถูกไหมก็คือเป็นการเอาพลังงาน หลักการนี้มาใช้ประโยชน์ หรือการที่มนุษย์เนี่ยเอากังหันลมเนี่ย มาทำปั่นเป็นพลังงานไฟฟ้าหรือสร้างเขื่อนเอาพลังงานน้ำมาทำเป็น สร้างพลังงานไฟฟ้านี่ก็คือเป็นการที่เราเอา กฎของจักรวาลกฎของพลังงานพวกนี้มาใช้ประโยชน์ให้เกิดกับมนุษย์เช่นเดียวกันชีวิตเราก็เหมือนกันเพื่อนๆเราสามารถที่จะเอาพลังงาน บางอย่างเนี่ย มาใช้สร้างโชคดีกับตัวเราเอง ซึ่งมันเป็นไปได้จริงๆเพราะว่าศาสตร์พวกนี้มันเป็นศาสตร์ที่ มันมีมานานมันมีการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ทางตะวันตกมีมานานแล้ว อะไรหลายๆอย่างแล้วครูริชี่จะมาสอนต่อๆไป ส่วนคำพุทธะเนี่ยเป็นคำที่ ท่านบอกให้เราเนี่ย เลือกมาแล้วบอกให้เราเนี่ย รู้วิธีออกจากระบบของกรรมก็คือออกจากสังสารวัฏอันยาวนาน ซึ่งเราไม่ได้จำเป็นจะต้องไป